เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ก็ตัวการ์ตูนเนี่ย
อ๋ออยาก
เนี่ยเอ้ยมอร์ตี้ไง
เนี่ย เออวอตี้
โอ้เท่ มันจะสู้สไปเดอร์แมนสามคนได้ไงวะ เฮ้ย นี่แน่เอาไปเลย
เอาใครสะกิด
สามคนสามคนอยู่สามคนเดียเดียเลยเออเออ
มึงชูห้าเลยนะมึงชูสิบเลยนะน่ะ
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นไง เอออ่ะลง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 นี่ไงสะพานนี่ไง
เอ๊ยยังได้อยู่ยังได้อยู่
ตัวไหน
ไปบูลลี่กูไปบูลลี่เว้ยเหลือมุดถังขยะ
อ่ะบูลลี่ก็บูลลี่วะเฮ้ยไม้บูลลี่
อ้าว แล้วให้ผมโดดเป็นผมโดดไปละ
ไป กระโดดไปแล้วก็ไปรอเจอที่ทางช้างเผือกไปเดือนเลย
ติดเดือนเลยติดเดือนเลย
เดือน เดือนเลย
ติดเดือนเลย
รอบนี้เดือนเลย
มึงชนกู
เอะ
กูชนอะไร อ๋อมึงอะชนกู
ไหน
เฮียโหน
กูไม่
วะ
ใจหนีอยู่ประสานงา
กูก็โหนไปของกูตรงๆมึงโหนมาหากูเอง
ตอนนั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากไงคลิปนั้นนะ
ไม่มีมาหนึ่ง
มีหย่องเว้ย
หนึ่งคนเองเหรอวะ
มันรู้ซะบ้างเพื่อนบ้านที่แสนอัปรีเป็นยังไง
คนเดียว ไม่แต่มันลงข้างล่างว่ะ
อ้าวเฮียกูลงล่างไง
อ่าไม่เชิงข้างล่างอ่ะข้างล่างตึกอีกชั้นหนึ่งของกูอ่ะ
โอเคกูก็ไม่เชิงตื่นอีกชั้นอะ
ฮะ
<laughs>
ฮะฮะอะไรวะ อะไรวะ ปีเตอร์นั่นนายเหรอ
ฉันก็แค่ กระโดดเลยตึกไปหน่อย <laughs>
<laughs>
คือประเด็นคือแบบกูมันถ้าถ้าเหยียบใยแล้วมันแบบว่าเหยียบใยครั้งหนึ่งนี่คือลงพื้นไม่ไม่เป็นไรไงแต่กูกระโดดช่วงที่ลอยฟ้ามันไปเหยียบตึกไว้ก่อนไงเฮียแล้วก็เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
อย่าไปโผล่ในซีรีส์ไหนนะ
อายเขาตายเลย
ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนตกตึก
ไอ้เหี้ย funny moment ไง
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะมาแล้วว่ะ
มันลงมา
เออมันจะลากกู
ที่ผ่านแล้ว แถวนี้แหละ อยู่นี่อยู่นี่นี่
เจอเหรอ มาด้วยมาด้วยมาด้วย
มันจะโดดหนี โอ้ยหนีไปแล้ว
ใจมันขาดใจมันขาดติดกูดาว
สวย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 
เฮ้ยเฮ้ยกูโดดถังขยะกูโดดก่อน
โดดอ่ะเฮียทำ quest ก่อน <laughs> quest ต้องใครโดดลงมาอีกอะ
กูออกมาจากถังขยะแล้วไปเหยียบใหญ่พอดี
อ๋อ
ไปไกลเลยว่ะ
ไปแล้ว ช่างมันช่างมัน
บอกแล้วถ้าเอามันก็เอาตั้งแต่แรก
เยเคกลัวโทษแล้วกันนะ
ไอ้มีแมวตัวนึงมีอีกตัวนึงอยู่ในบ้านหลังนี้
ปั๊บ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 
เฮ้ยเหี้ยโดดมาหลังกู
จ๊เอ๋มันน่ะจ๊เอ๋มันน่ะ
ไม่เห็นกู
ดูสิใครจะตายมึงหรือมัน
อยู่ไหนอยู่ไหนไอ้อยู่ไอ้อยู่ไหน
กูอยู่นี่กูอยู่นี่ อ่า เฮ้ยไอ้
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มึงเรียกเพื่อนมึงกลับมา
มึง
มันจะฆ่าตัวตายวะ
มึงจะฆ่าตัวตายเหรอมานี่ไปอยู่นู่น เออ นี่ มึงอย่าหนีดิอย่าหนีดิ
เอามันมาเข้ากรงดิ
เอามาคุกองดิเออเฮียมันจะไปไหนไม่ได้เออเอาดู
มัน มึงต้องดูอ่ะ
ดูกู เออ <laughs> มึงต้องดูจังหวะเนี้ย
มึงต้องดู
นอกจากมึงจะหลับตาแล้วปิดจอ <laughs> ดู
เออจงดูกู
เออ มึงหนีชะตาไม่พ้นหรอก <laughs> พวกกูคือชะตาที่มึงไม่อาจหลีกเลี่ยง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวใครยิงมา บอลบอลบอล
คนเขาคนเขาเขา
ไอตัวที่มันหนีอยู่นี่หว่า เรียบร้อยแล้วว่ะทำใจไม่ได้ว่ะตายแล้วว่ะ
เพื่อนตายแล้ว
<laughs> ตอมใจตาย
เพื่อน
โอ้ยเต็มเลย
ไม่ระวังนะ
เฮ้ยเพื่อนตายแล้วเด้อ
เพื่อน มีการยิงข้อเรียกอีกไอ้เหี้ย เดี๋ยวเชื่อเลยเว้ย
เฮ้ย มีตัวค้างว่ะเพื่อน
เอา เอา
ไปดูไปดูใกล้ๆ
ไปดูใกล้ๆอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไร เป็นอะไรอ่ะ ไม่ใช่มันแกล้งกูนะ
ไปไม่ถึงฝั่งฝันว่ะ
ไปไม่ถึงฝั่งฝันโอ้ตายแล้ว
ไอ้ดีปีเตอร์หนึ่ง
โอ้ย
ตื่นเต้นจะอ่ะ
อ้าวออกเลย
เรียบร้อย
ไม่โหดแล้วสลิงเนี่ย
โอ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นไหม
โอ้โหเหี้ยตายห่า
ในขณะที่เรากำลังสนุกกันอยู่นั้น คุณสุปกรณ์ก็ได้ดาวลงไปแล้ว
ปี ปีเตอร์อีกคนกำลังชิบหายอยู่
โอ้โหอุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์เก็บไปสามแล้วเนี่ยแม่งตุ๋ยหลัง
เย็ด สาเก็บเป็นสามมันเนี่ยไอ้สองตัวก็ไม่มาช่วยสักทีแม่งเอ้ย
นายยิงอะไรปีเตอร์หนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่พี่มาช่วยแล้วมีคนไหม
โอ้โหมีสิพี่มีคนนึง
พี่คิดว่าผมจะตายโง่ๆโดยที่ไม่โดนยิงอย่างนั้นเหรอ
หมายบอกไม่มี พี่คิดว่าผมจะ
โอ้ย
พี่คิดว่าผมจะตายก็โง่โดยการตกตึกตายอย่างนั้นเหรอ
ที่ฮาที่ฮาคือปุ๊บยิงปุ๊บแม่งกระสุนแม่ง
เอ้ย
reload พอดี
มาอยู่ไหนมาอยู่ไหน
ฮะ
สรุปจะถามมันหรือถามใคร
ใช่ ใช่ผมอยู่ไหน ไม่
โอ้ยโอ้
ใช่ผมอยู่ไหน
ไม่รู้ผมอยู่ผมอยู่แถวๆนี้เนี่ยแต่ผมอยู่แถวๆนี้เห็นไหม
ยโอ้ย อ่ะกูจะตายกันป่ะ ไปละ
อะไร เดี๋ยวชุบน้องเลยกัน
เออเดี๋ยวกูไปชุบน้องก่อน
กูอยู่ใกล้ๆรถชุบพอดี
โอเค มาหาแล้ว ไม่เอาไอ้นี่ไหมปืนใหญ่ไหม
เอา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 
เอาไปดิเผื่อได้ใช้พี่
ผมมีกระสุนอยู่
เอา ปืนใหญ่เจสอาร์มสตรองหน่อยไหม
ไซโคเจ็ตอาร์มตอง เล่นของดีเหมือนกันนะเนี่ย วู้
โอ้โห
อ่าเหี้ยกลายเป็นลูกทาซานซะแล้ว วู้ โอ้ยไม่โดนว่ะ
อ๋อ
ไป เดิมเลย
จุดไฟเผามันเอาแฟร์ไอ้ร่วงใส่มันพอดี
ไม่ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงว่ะ
อ่ะเออสวยว่ะสวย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 ไม่อยู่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 
เก็บไว้เก็บไว้ ไม่อยู่เหรอ
เออไม่อยู่ระยะระยะเดิมระยะเดิม
ไป อีกสักดอกหนึ่ง ลงสะพานเร็วเฮีย
โอ้โอ้
ลงมาลงมาให้มาตีกันเองมาตีกันเอง ไป ประเดิมประเดิม ไป
แตกกันละนาวแตกกันละนาวใช้โอกาสนี้หาจุดที่ทำเลดี
ตื่นตัวมันตื่นตัวโอ้ยข้าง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 
โอ้
เจ็บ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 
ดาวตาย
แตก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 
สวยสวยสวยเฮ้ยเฮียมีฮิวไหม
ไม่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 ผมมีชาร์จสเปซอยู่ผมมีชาร์จสเปซอยู่
โอเคโอเคโอเค
พี่ด้วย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 
ไม่มีตัวหนึ่ง
อ้าวที่หาละ ปั๊บปั๊บปั๊บเก็บปืนอยู่
เอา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 
ไหนอะ
มันไปแล้วว่ะ
โอ้มามาข้างหลังมาเติมข้างหลังมาเติม
หลังมาเติมเหรอ
ข้างหลังเต็มเลย
เดี๋ยวข้างหลังมันมาเติม
เออ เย่
โอ้ยปืนทองปืนทองขอขอขอโอเค
อ๋อมีอันสุดท้ายหมดละ
ค่อยๆนะค่อยๆนะ
กูมี grenade launcher อยู่ไม่ต้องกลัว
กระเน็ตผมหมดแล้วนะกระเน็ตอะ เฮ้ยใครยิงมา
ข้างบน
ข้างบนว่ะ
ไปข้างบนนะพวกซ่อนก่อนซ่อนก่อน
ไปจุดอื่นดีกว่าที่มันได้เปรียบ
ใช่ใช่ใช่
จุดล่างนี่ก็โอเคอยู่นะโอเค
<laughs> มันไม่มันไม่มันไม่ทันระวังหรอกว่ามีใครจะเข้าหลังมันไหม
มันอยู่ข้างล่างเนี่ย กูอยู่ใกล้มันเลยเนี่ย
ดาว บอกแล้วมึงขึ้นมาด้วย
แอปแอปนี่ตรงนี้นี่นี่
โอเคสวย แตกแตกแตก
ตาย โอ้โหเนี่ยข้าง
ตายเลยตาย
สวย
บนได้หมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
เดี๋ยวคนเดียวเหรอเอาว่าจังหวะนี้ไอ้สองคนดิเมื่อกี้ยิงแตกไปแล้วคนนึงอ่ะ
ใช่เหลือคนเดียวคนเดียว เฮ้ยไหนนะ หรือว่าแตกละ
อุ้ยมันยิง rocket launcher มามันเห็นได้ไงวะ
กูยิงกูเดา
จริงทำไมวะ
มันต้องมีสิ่งสิ่งก่อสร้างแถวนี้แหละเชื่อกูต้องมีมันล่างนี้ป่ะ
มันรอในวงแล้วเปล่าวะ
เออ ฮะ
ใต้สะพานปะ
เฮ้ยมันมันลงมาลงมาลงมา มันลงมา สวย อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง โอ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่สไปเดอร์แมนไอ้เหี้ยปีเตอร์เออ
โอเค
ฮือ ฮือฮือ
โอ้ย
ไอ้ไอ้คนที่ดาวแม่งเต้นจังไรกว่าเพื่อนเลย
วู้ ตืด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 เย็ดเท่แล้ว
มันคงมันคงงงแหละใครเป็นใครอ่ะสีแดงหมด
ภาพโคตรสวยตรงนี้ <laughs> นี่ไง ศัตรูมันจะได้งงไง พวกกูก็งงด้วยกัน
ตัวเองดาวแล้วแต่นึกว่าตัวเองเป็นอีกคนหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยสไปเดอร์แมนดาวเฮ้ยสไปเดอร์แมนยิงไอ้เหี้ย
<laughs>
Want a reality.